소리를 높여 louder and louder 파도 소리를 따라 달려 Here we go We can't stop stop stop.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับ AuyAai อีกแล้วนะคะ วันนี้อุ้ยไม่ได้มาแต่งหน้าเนาะเพราะว่าอุ้ยแต่ง2ลุคไปแล้วนะคะสำหรับวันสงกรานต์ที่จะถึงนี้เนาะวันนี้อุ้ยก็เลยมาทำทรงผมใน4ทรงนะคะสำหรับวันสงกรานต์ให้ทุกคนได้ไปทำตามกันนะคะเป็นแนวทางให้ทุกคนอีกหนึ่งแนวทางนะคะสำหรับ4ทรงนี้ก็ทำง่ายๆนะคะไม่ยากเลยเนาะทำง่ายๆไปดูกันเลยค่ะไปเลย ทรงแรกนะคะอุ้ยคิดว่าอุ้ยจะมัดบันสองข้างแบบนี้นะคะก็แบ่งผมตามที่เราต้องการเลยนะ
Good luck, get it, get it, you like me. Good luck, get it, get it, I like you. Good luck, 놓치지 마.
ทรงที่สองก็คิดว่าจะทำบันครึ่งหัวนะคะ
Money maker, rough shaker, heartbreaker, chance taker, mad player, rhyme sayer.
มาถึงทรงที่3เลยนะคะทรงที่3ก็คิดว่าจะเปียสองข้างแบบนี้นะ ก็ง่ายๆไปเลยนะคะเผื่อใครที่แบบใส่หมวกนะ
이러지도 못하는데 저러지도 못하네. 그저 바라보며 baby baby. 매일 상상만 해 이름과 함께 말은 안해 baby. 아직 우리 모르는 사이인데 아무거나 걸쳐도 아름다워. 거울 속
ก็เดินทางมาถึงทรงสุดท้ายแล้วนะคะทรงที่4นะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการทำทรงผม4ทรงสำหรับวันสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะคะอุ้ยก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะหรือว่าไม่ชอบยังไงอุ้ยทำอะไรผิดพลาดไปก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะเดี๋ยวอุ้ยจะมาอ่านแล้วก็จะปรับปรุงแก้ไขในลุคต่อไปคลิปต่อไปเนาะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย